สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพิชิตนะครับ เราเรืองบานเฮ้านะครับ ประชาชนตัวเล็กๆ ชายขอบนะครับ ในจุดที่มีการปะทะกันอยู่ตอนนี้ คลิปวิดีโอที่แล้วผมทิ้งท้ายนะครับ คลิปวิดีโอที่แล้วนี่ผมพูดถึงคุณธนาธรที่ไปออกรายการคุณสรยุทธ์ผมทิ้งท้ายไว้เรื่อง vision นะครับที่ผมประทับใจในตัวแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือคุณเชน ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ นะครับ ถามว่าผมเคยได้ยินเขาเรียกว่าคำพูดของ ไอแซคนิวตันมาก่อนไหม no แต่ไอแซคนิวตันเรารู้ นะครับ <laughs> รู้จักชื่อนี้ ผมรู้นะครับ ผมรู้จักชื่อนี้แต่ไม่ได้ติดตามผลงานอะไรของเขานะครับ รู้แค่ชื่อนะฮะ วันนี้คำพูดของ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นะครับ คุณยศชนัน คุณยศชนันไปพูดในหลายหลายรายการโอ้โหเมื่อวานนี้นะครับหลังจากเปิดตัวนี่ไป รายการหลักๆ ไปรายการคุณสรยุทธ์ออกสัมภาษณ์โฟนอินรายการคุณหมาแก่นะครับคมชัดลึกนะครับ The Standard แล้วก็แฉของคุณมดดำแล้วก็มีอีกหลายรายการนะครับ เรา คุณทุกคนคิดไหมครับว่าเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าคำถามจะถูกยิงมาเร็วขนาดนี้นะครับสำหรับ คุณยศชนันนะครับคุณเชนเนี่ยนะฮะ ยังไงก็หนีไม่พ้นอยู่แล้ว เรื่องของภาพลักษณ์ภาพ ครอบครัวชินวัตรเครือญาติชินวัตรภาพของคำถามเกี่ยวกับปัญหาตามแนวชายแดน นะครับคำถามเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรความขัดแย้งในทางการเมือง นะครับปัญหาเกี่ยวกับ คลิปเสียง ผม คือเร็วมากนะฮะเร็วมากแล้วก็เดิมทีตอนที่ ก่อนหน้านี้มีการเปิด คือเขาเรียกว่าเปิดตัวก่อนที่จะมาถึงวันที่ 16 เขาจะมีการปล่อย teaser ที่ คุณเชนเนี่ยไปคุยให้ YPP นะครับของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราก็ได้เห็นการแสดงวิสัย vision แล้วก็วิสัยทัศน์เรื่องของสมองกลคลื่นสมอง นะครับผมไม่ได้มีความรู้ความชำนาญเรื่องวิทยาศาสตร์อะไรนะครับทุกคนไม่มีแต่เราพอฟังได้ นะครับเราก็พอฟังได้นะครับว่าอาจารย์คือคุณเชนเนี่ยเป็นครูเป็นบุคลากรนะครับในสายวิชาการในสายการศึกษา ในสายการวิจัย แต่ว่านี่คือวิศวกรนะครับวิศวะไฟฟ้า นะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าที่ผมฟังตอนแนะนำผมไม่แน่ใจว่าการไปเรียนวิศวโยธากับแฟนเนี่ยนะครับก่อนที่จะมาเป็นภรรยาในปัจจุบันเนี่ยนะครับว่า คุณเชนน่าจะเป็นวิศวะไฟฟ้าแล้วก็โยธา ถ้าผิดต้องขออภัยนะในส่วนของโยธา เพราะฉะนั้นนี่คือสายวิศวะ ก็คือผมชื่นชอบคนที่สายนี้นะแต่ผมไม่ได้มาสายนี้ แต่ผมชื่นชอบสายนี้ ผมมาสายบัญชี นะครับ แต่ผมชื่นชอบสายวิศวะ ถามว่าทำไมก็บ้านเราพ่อแม่เนี่ยจบป.4 หรือไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยอย่างพ่อผมเนี่ยก็เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแม่ผมก็เป็นช่าง นี่ก็คือวิศวะโยธา นี่คือวิศวะของแท้นะครับพ่อผมไม่ได้จบอะไรนะครับ น่าจะจบป.6 เนี่ยแต่พ่อผมก็อ่านแบบได้หมดนะครับพูดง่ายๆว่าเป็น ผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าคุมงานในบริษัท อย่างอิตาเลียนเนี่ย ITD ก็เคยสมัยโอ้30 กว่าปีที่แล้วนะครับ30 กว่าปีที่แล้วนะฮะก็นี่คือ พอเราได้ไปฟัง เดิมทีเริ่มแรกรู้ไหมครับผมคิดยังไงกับอาจารย์ยศชนันผมคิดว่าโหอาจารย์ น่าจะเป็นวิชาการจ๋าแบบจ๋าเลยแต่พอไปฟังบทสัมภาษณ์ในหลายรายการ บางรายการสัมภาษณ์ลงลึกในเรื่องของการเมืองด้วยซ้ำไปยกตัวอย่างเช่นทุกคนไปฟังนะในรายการคมชัดลึกหรือแม้กระทั่ง The Standard ก็ตามทีผมยกตัวอย่างคมชัดลึกคมชัดลึกนี่ผมว่าการสัมภาษณ์ของพิธีกรคนนี้เรารู้ดีอยู่แล้วล่ะนะครับเขาถามจุบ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 อยู่แล้ว นะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดอะไรมากทุกคนไปดูนะในตอนที่คุณเชนเนี่ยไปออกรายการคมชัดลึกผมว่าการสัมภาษณ์คมชัดลึกเนี่ย นั่นก็คือการถาม vision ถ้าได้เป็นผู้นำการเมืองไทยอย่างทั้งหมดครบทุกองค์ประกอบเลย ทั้งการเมือง ภายใน การเมืองครอบครัวการเมืองภายในการเมืองระหว่างประเทศ นะครับแนวความคิดถ้าขึ้นเป็นผู้นำผมว่าการไปออกคมชัดลึกเนี่ยในความรู้สึกผมเนี่ยมันทำให้ เรานี่คือผมไม่ได้มองว่านี่คืออาจารย์ นี่คือคนที่อยู่ในวงการศึกษาอย่างเดียวนะแต่นี่คือคนที่อยู่ในแวดวงการเมือง จริงๆอาจารย์คุณเชนนี่อยู่ในแวดวงการเมืองอยู่แล้วเพราะทำนโยบายของพรรคเพื่อไทยแล้วก็เคยลงรับเลือกตั้งสสเขตที่เชียงใหม่เมื่อปี57และได้เป็นด้วยเสียงอันดับที่1แต่ถูกรัฐประหารโดยประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับสุดท้าย ตอนนั้นรู้สึกว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะการเลือกตั้งเป็นโมฆะโทษที นะครับนี่คืออีกคนหนึ่งที่อยู่ในครอบครัวการเมือง แม้กระทั่ง นะครับพิธีกรยิงคำถามว่าคิดยังไงกับเรื่องคลิปวิดีโอ คุณเชนก็ตอบอยู่แล้วเขาเห็นอยู่แล้วว่าเขารู้อยู่แล้วคิดยังไงกับความขัดแย้งไทยกัมพูชาเขาก็เห็นอยู่แล้วนะครับเขาก็อยู่ในนั้นอยู่แล้ว คิดยังไงกับการที่คุณทักษิณมาแล้วก็อยู่ในเรือนจำเขาก็เห็นอยู่แล้วคือพูดง่ายๆนี่ก็คืออีกหนึ่งคนการเมือง นะครับแต่ไม่ใช่ฉากหน้าเท่านั้นเอง ผมได้ไปไล่ฟัง ผมว่านี่คือผู้นำที่ครบเครื่องในเรื่องของ vision แล้วก็วิสัยทัศน์ ผสมผสานกับการเป็น นักวิชาการนักวิจัย การเมืองนี่ไม่ต้องพูดนี่ คือทายาทของการเมืองคุณพ่อนะครับเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์นี่คือหลานชายแท้ๆของคุณทักษิณชินวัตร คือเขาก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณทักษิณ ยังไม่ได้เข้าไปเรือนจำเนี่ย คุณเชนก็บอกอยู่แล้วว่าได้เจอกันอยู่แล้วนะครับในการที่ไปดูเรื่องของนโยบายโน่นนี่เพราะนั้นนี่คือคนที่ซึมซับอยู่แล้ววันนี้เราได้เห็น vision เราได้เห็นนโยบายเราได้เห็นแนวความคิดของคุณเชนในการที่จะ นำพาประเทศไทยนะครับและอาจารย์เชนพูดถึงเรื่องการยืนบน บ่าของยักษ์การยืนบนไหล่ยักษ์ ผมก็ไม่เคยรู้คำนี้มาก่อนนะผมไม่ใช่นักปรัชญาอะไรนี่เป็นครั้งแรกที่ได้อยู่ ฟังแรกๆฟังก็งงการครั้งแรกที่ฟังอ่ะนะครับช่วงแรกๆที่อาจารย์ที่คุณเชนผมเรียกคุณเชนแล้วกันพูดถึงการยืนบนไหล่ยักษ์เนี่ยผมก็งงมันคืออะไรอะไรคือยักษ์ หลังๆมาถูกขยายความว่ายักษ์ตัวนั้นก็คือพรรคเพื่อไทย ยักษ์คือพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยคือสถาบันการเมืองที่ อยู่คู่กับการเมืองไทยมาอย่างยาวนาน เป็นฝ่ายบริหารเป็นฝ่ายค้านทำนโยบาย สำเร็จไม่สำเร็จเยอะแยะมากมายเพราะนั้นผ่านกาลเวลามานี่คือยักษ์ยักษ์คือพรรคเพื่อไทย ผู้นำคุณเชนมา ถ้า อธิบายว่าถ้ามีโอกาสทำไมจะไม่ทำเพราะยืนอยู่บนไหล่ยักษ์แล้วมองเห็น การเมืองไทยมองเห็นประเทศไทยมองเห็น ทุกองคาพยพในประเทศไทย มันทำให้ แกมี vision แกมองเห็นว่าจะทำยังไงจะเพิ่มรายได้ จะนำเทคโนโลยีเข้ามาจะนำวิทยาศาสตร์มาช่วยเกษตรกรยังไงจะนำวิทยาศาสตร์มานำเทคโนโลยีมาเรื่องของภัยพิบัติอย่างไรเพราะนั้นผมมองว่า นี่คือ vision ของผู้นำในขณะที่เรากำลังตกอยู่ในภวังค์ ทั้งความขัดแย้งภายในและก็ความขัดแย้งระหว่างประเทศที่มาจากการปราบ call center scammer มันทำให้เราห้ำหั่นกันเองด้วยปราบ call center scammer ด้วย เราเห็นพรรคที่บอกว่าเป็นหัวก้าวหน้าอย่างพรรคประชาชนเราเห็นพรรค ลำดับที่3ที่มีเสียงปาร์ตี้ลิสต์1ล้านกว่าแล้วมีสสในมืออยู่ประมาณ60กว่าถึง70อย่างพรรคภูมิใจไทยที่เติบโตแบบก้าวกระโดดขึ้นมาจาก MOA จากการตัดสินใจเลือกของพรรคประชาชน หลายคน ถึงขนาดพูดว่านี่คือการต่อลมหายใจให้กับอนุรักษ์นิยมนี่คือการสร้างอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นยักษ์อีกตัวหนึ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรตัดไปมันผ่านไปแล้ว เราพอเห็น คุณเชน เห็นการแสดงวิสัยทัศน์เห็น vision ทุกๆคนผมว่าถ้าได้ฟังจะรู้สึกว่ามันนี่คืออีกหนึ่ง ความหวังของผู้นำที่เสนอตัวนะตอนนี้ยังไม่ได้ชนะนะครับยังไม่ถึงการเลือกตั้งเพราะสุดท้ายจะต้องไปตัดสินกันที่ปลายปากกาของประชาชนของพวกเรานี่แหละแต่ตอนนี้เราพูดถึง vision เราพูดถึงวิสัยทัศน์ พอได้ฟังเรื่อง แนวนโยบายการสร้างรายได้ แนวนโยบายที่จะเอาพูดอะไรมีเขาเรียกว่ามีเหตุผลมา support มันต้องเป็นวิทยาศาสตร์ถูกไหมฮะมันต้องมีเหตุผลแล้วก็มา support เพราะฉะนั้นคนอื่นที่จะบอกว่าตอนนี้ผมคิดว่าแคนดิเดตของทุกพรรคเนี่ยนะครับเวลาที่จะมาดีเบตเนี่ย ก็รอดูนะรอดูผมคิดว่าคงมีเวทีรวมใครจะมาไม่มาแต่สิ่งที่ผมอยากจะ เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนไปล่วงหน้าก็คือว่าการแสดง วิสัยทัศน์รอบหน้านี้มันจะเข้มข้น คนที่จะบอกว่า ขายฝันเขาจะพูดยังไง คนที่จะบอกว่าเขาขายฝันแล้วมี เขาเรียกว่าวิธีการมา support มารองรับแบบไหนอะไรยังไงมันจะเป็นการแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ vision ที่น่าตื่นเต้น หลังจากเราได้เห็นคุณเชนพูดออกมาในแค่วันเดียวอะเมื่อวาน แล้วก็วันที่เปิดตัววันที่16 2วันเปิดตัววันที่16บนเวที นะครับแล้วก็นี่คือผมคิดว่านี่คือ DNA คุณทักษิณวันนี้ นายกแพทองธารไปเยี่ยมคุณทักษิณนะครับในเรือนจำคลองเปรมแล้วก็คุณทักษิณบอกว่า คุณเชนนะเข้าสู่การเมืองช่วง อายุไล่เลี่ยกัน 40 กว่า 46 ใช่ไหมฮะ ประมาณนี้นะ เข้าสู่ช่วงการเมืองในอายุช่วงไล่เลี่ยกัน เพราะฉะนั้นการแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยเรามองเห็นแล้วตอนที่พูดอยู่บนเวที เรามองเห็นแล้วตอนที่ไปออกรายการ แม้กระทั่งบางคนบอกว่าจุดจบของชินวัตรแต่ละคนนั้น ไม่สวยเลย กลัวไหมอาจารย์บอกไม่กลัว ถามว่าประชาชนอย่างผมเนี่ยอย่างผมแล้วกันนะ ผมไม่อ้างคนอื่น อย่างผมผมคิดว่าไงเขาคือนี่คือคนในครอบครัวเป็นผู้นำเป็นผู้นำแล้วหลุดด้วยเหตุผลนี้ คุณคิดว่าเขาจะไม่รู้เหรอรู้ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่คือครอบครัวนักการเมืองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณทักษิณบอกว่านี่คือ ผมมองว่านี่มันเป็นการส่งต่อ DNA นี่มันเป็นจังหวะเหมือนที่คุณเชนบอก นี่คือจังหวะที่ประเทศไทยเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะ สร้างความแตกต่างเพื่อ พัฒนาประเทศให้ไปต่อ ในการเอาวิทยาศาสตร์เข้ามา ในการเอา เหตุและผลเข้ามา ในการเอา vision ของแกเข้ามา เพื่อที่จะผลักดันนโยบายของ พรรคเพื่อไทย อันไหนทำต่อไปแล้วใกล้จะสำเร็จแล้วแต่หยุดชะงักเพราะมีการเปลี่ยนรัฐบาลก็สานต่อได้เลย นโยบายอะไรใหม่ ๆ ก็เอาเข้ามา เช่น คุณเชนพูดถึงมุมมองเรื่องการศึกษา เรียนในประเทศไทยทำงานได้ทั่วโลก ยกตัวอย่างสิงคโปร์ ยกตัวอย่างไต้หวันที่สร้าง Impact ในเรื่องของ know how knowledge เรื่องพวกนี้น่าสนใจนะครับ ประชาชนอย่างผมเนี่ยที่อยู่ไกลๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจนะ เราสนใจ ผมเป็นคนที่ชื่นชอบ vision ผมมีอะไรจะให้ดู <laughs> นี่เป็นหนังสือของคุณทักษิณปกมันหายไปแล้ว นี่บอกว่า Thailand on the world stage stage คือเวทีถูกไหม Thailand บนเวทีโลก Thailand on the stage world Thailand on the world stage นะครับ นี่คือประเทศไทยบนเวทีโลก นะครับ ทักษิณชินวัตร speeches คือหนังสือเล่มนี้รวบรวม คำพูดของคุณทักษิณที่ไปพูดไว้ในเวทีต่างๆ ทั่วโลก นี่คือหนังสือที่ผมสะสมไว้นะครับ เป็นปาฐกถาของคุณทักษิณ นะครับ ทั่วโลกเลย ผมถึงมีความประทับใจในการแสดง vision และวิสัยทัศน์ของคุณเชน เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบ คำพูดของผู้นำ ชอบคำคม นะครับ ในนี้บอกว่ามูลนิธิไทยคมนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่บอกว่านี่นี่นี่นะฮะ นี่นั่นทุกคนนะ Thailand on the world stage ประเทศไทยบนเวทีโลก นะครับ ผมจะให้ดูภาพนะ นี่คือการจัด ประชุมเอเปกที่กรุงเทพ 2023 22 ตุลา 2546 ผมถึงชื่นชอบ vision และก็วิสัยทัศน์ของคุณเชน เพราะว่า ผมเป็นคนชื่นชอบ vision และวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณเป็นทุนเดิม ผมรวบรวมไว้หลายเล่มมาก นี่คือเล่มที่ผมประทับใจ นะครับ นี่พูดกับจอร์จ W. บุช คนลูกนะฮะ 19ถึง13 มิถุนา46นี่คือนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่ผม ชื่นชอบมากนะครับ จุนอิชิโร่โคอิซุมิเนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย4ถึง6ปี 46 มิถุนา46 นะครับ มีการประชุมกันนะครับ ที่ญี่ปุ่น โตเกียว นี่คือการพูดบนเวที การกล่าวสุนทรพจน์ในที่ประชุมออสเตรเลียไทยแลนด์นะครับ ปี 47 นี่กับ นายกออสเตรเลียจอห์นโฮวาร์ดนะฮะอาจจะมองไม่เห็นตัวที <laughs> ตัวทีอยากจะนำเสนอมาก ๆ เพราะว่าผมประทับใจกับ vision ของคุณเชนจริง ๆ นะครับ เพราะมันทำให้เรามองย้อนกลับไปในยุคของคุณทักษิณว่านี่คือผู้นำอย่างแรกเลยนะครับ ในอนาคตไม่รู้อาจจะได้เป็นไม่ได้เป็นไม่รู้เพราะสุดท้ายประชาชนต้องเลือกแต่สิ่งแรกเลยสำคัญมากๆ คือวิสัยทัศน์ของผู้นำ ที่พูดออกมาสื่อสารออกมาประชาชนอย่างเรา คล้อยตามไหมเห็นด้วยไหมชื่นชอบไหมชื่นชมไหมเราก็ไปตัดสินใจเอา นะครับว่าเพราะว่านี่คือเขาเรียกว่าคำพูดพวกนี้มันจะแสดงถึงวิสัยทัศน์ของเขาว่าถ้าเขาได้เป็นผู้นำแล้วเขาจะพาประเทศไปในทิศทางไหน ผมถึงชื่นชอบมาก ๆ เลยนะครับ อันนี้กับ อันตอนนิวซีแลนด์นะฮะปี 47 สุนทรพจน์ อันนี้กับอิตาลี อันนี้ปี 47 เหมือนกัน ซิลวิโอ เบร์ลุสโคนีนะฮะ นายกอิตาลี นี้กับ ของสวีเดน เยอฮันแพร์สันปี 47 เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ได้ขึ้น Time Magazine ด้วยนะครับ เป็นผู้นำที่มีอำนาจที่สุด Power Player นะครับ นี่ อันนี้โอมานนะ อันนี้เนี่ย ของจีนนี่ครับ อันนี้ประธานาธิบดีหูจินเทา ถ่ายกับหูจินเทาของจีน นะครับ ปี 48 นะฮะ น่าเสียดายนะ คือถ้าทุกวันนี้คุณทักษิณยังอยู่นะ เราคงไม่เป็นสองรองใครในเวทีโลก อันนี้ผมเชื่อมั่นมากๆนะฮะ อันนี้กล่าวสุนทรพจน์ในระหว่างการประชุมเอเชียน UN Summit ครั้งที่ 2 ปี 48 นะครับ อะไรไปไล่ไปผมจะเอาตัวที่ สำคัญสำคัญที่อยากให้ดูนี่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสชาร์คชิรัก ผู้โด่งดังปี 48 นี่โทนี่แบลร์อังกฤษปี 45 นะครับ โอ้นี่บิลคลินตัน นะครับสหรัฐอเมริกา นะครับปี 45 อันนี้ตอนนั้นบิลคลินตันมาที่ประเทศไทย นะครับ โอ้อันนี้ภูฏาน ภูฏานบ้านเรานี่แหละอันนี้ฟิลิปปินส์อันนี้นี่นะฮะกอเรียมาคาปากาอาโรโยทุกคนรู้จักผู้นำคนนี้ดีนะครับ นี้กับ รัฐมนตรีนายกมาเลเซียอามัดบาดาวี อับดุลลาอามัดบาลาวี นะครับของมาเลเซียท่านเดิมนะครับ นี่อยากจะให้ดูนี่ อยากจะให้ดูนี่นะครับนี่กับ สุดยอดผู้นำอีกคนหนึ่งนะครับในค่ายคอมมิวนิสต์นะฮะวลาดิเมียร์ปูติน นะครับนี่ เป็นระหว่างการหารือประชุม อาเซียน รัสเซีย summit ปี 48 นะครับกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย ในนี้ผมถึงบอกว่าผมชื่นชมชื่นชอบมากๆถ้าใครได้ติดตามนะครับสุนทรพจน์ของคุณทักษิณนะครับแล้วได้มาฟังสุนทรพจน์หรือ vision ของคุณเชน จะเห็นว่าไม่ได้แตกต่างกันนี่คือ DNA นะครับเพราะนั้นวันนี้สารที่ส่งออกมาจากของเปรมนะครับก็หวังว่าท่านทักษิณเนี่ย สุขภาพจะแข็งแรงแล้วก็จะได้ออกมาข้างนอกโดยเร็วนะครับผมบอกเลยว่าการที่มีคุณทักษิณหรือไม่มีในการมาช่วยหาเสียงนั้น อันนั้นผมว่าตอนนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักแล้วเพราะคุณทักษิณอยู่ในเมืองไทยนะครับ ดร.เชนขาย vision ของตัวเองขายแนวความคิดของตัวเองนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมมองเห็นว่า คนคนนี้ กำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งผู้นำที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทยได้เหมือนที่เราได้เคยได้รับนะครับในเกือบ20 ปีที่แล้ว10 กว่าปี18 19 ปี นะครับ20 ปีที่แล้วแล้วกันนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาจะ เป็นอย่างไรนะครับเลือกตั้ง8 กุมภาพันธ์นี้ก็กาทั้งสองเลยนะครับกาทั้งพรรคกาทั้งคนพรรคเพื่อไทย2ใบ นะครับ แล้วผมว่า ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ขอบคุณครับสวัสดีครับ